สวัสดีครับมื้อนี้นำเสนอ การล้างแอร์โฟร์พี่น้องเนาะ ออนิวดีแม็ก ปี 2015 VGS ยูโร 4 ครับผม เครื่อง 2005 VGS ยูโร 4 ตอนแรกอะเฮากะถอดปลั๊กลงครับ ถอดปลั๊กออกก่อน แต่ว่าสวิตช์ไฟเฮาห้ามเปิดเด็ดขาด แน่นๆ แหน่จักหน่อยเด้อ มาพี่น้อง หมุนน็อตออกก่อน ไขควงหัวแฉก แน่นๆ จังนะครับ บ่เคยถอดจักเทื่อ <coughs> ถอดออกเลยพี่น้องเนาะ มีน็อตสองตัว ใส่ไขควงหัวแฉก น็อตออกเบิดแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งเด้อว่ามันสิสกปรกหรือสะอาดส่ำใด โอ้ พี่น้อง ออกแล้ว ลักษณะจังซี่ ไป เดี๋ยวลองใส่สเปรย์พ่น สั่งมาจากออนไลน์พี่น้อง นี่ล่ะ คือน้ำยาที่เราจะพ่นล้าง สเปรย์ล้างพี่น้อง ล้างเลย ลงไปเลยเนี่ย ล้างไปพี่น้อง น้ำยาสีนี้รู้สึกเย็นๆ พี่น้อง เย็นมากเลย โอ้ น้ำดำ มาสกปรกเติบอยู่ อ่ะ ล้างเรียบร้อยครับ ปล่อยให้แห้งจักคราวพี่น้องเนาะ ล้างเรียบร้อยพี่น้อง ทำการประกอบขึ้นที่เราครับผม ไปเลย แอร์โฟร์ แอร์โฟร์ ล้างเสร็จ โอเค เสียบปลั๊กคือเก่าพี่น้อง เรียบร้อย ดังแก๊กแล้ว อ่ะ ลองสตาร์ทรถพี่น้อง ทำการสตาร์ทรถพี่น้อง ลองเบิ่งก่อน ลงใจเรียบร้อยพี่น้อง สตาร์ท เปิดสวิตช์กุญแจ หน้าปัดไปแล้วพี่น้อง อ่ะ สตาร์ท โอเค ไฟไม่โชว์ ผ่านพี่น้อง ผ่าน คลิปนี้ก็ถือว่าผ่านครับผม การล้างแอร์โฟร์ด้วยสเปรย์ที่สั่งมาจากเน็ตครับผม ร้านค้าเน็ต ถือว่าผ่านครับพี่น้อง ทำความสะอาดเรียบร้อย บ่มีปัญหา สำหรับ All New D-Max 2.5 Euro 4 ปี 2015 แค่นี้ครับผม